สวัสดีค่ะน้องแพทค่ะ
สวัสดีครับน้องแพทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องแพทค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ ของงวดวันที่16 สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ น้องแพทฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะฝันแนวใดเบาสู่ท่านผู้ชมฟังเลยค่ะ
ฝันว่างูกัดกันค่ะ ก่อนที่งูจะกัดกันมันกินเด็กเข้าไปก่อนนะคะ กินเด็กเข้าไปปุ๊บ พอหนูเห็นว่างูมันกินเด็ก แล้วที่นี่พ่อหนูก็จะไปเอางูเอาลูกเอาเด็กออกจากท้องงูค่ะ มันท้องงูอะค่ะ มันเป็นหลุมเป็นขีดก็มีดเหมือนมีดอะค่ะ
ค่ะ
อยู่กลางท้องงูค่ะ
อืม
ไปดึงเด็กแต่ว่าเด็กบ่ออกค่ะ
ค่ะ
ลูกงูออกมาแทน
โอ้
ลูกงูออกมาปุ๊บ มันก็ลูกงูก็ลอยอยู่บนฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ดึงขาบงูออกอะค่ะ แล้วที่นี่หนูก็โยนลูกงูไปทางออกไปทางไกลๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่ลูกงูมันเหมือนมันโมโหอะค่ะแล้วมันก็ เหมือนมันจะไล่หนูกับพ่อค่ะ
ค่ะ
หนูกับพ่อก็แล่นหนีไปทางหลังห้องน้ำ แล้วที่นี่น้องหนูสองคนค่ะน้องผู้ชายบอกว่า พ่อพ่อแต่น้องผู้หญิงก็เอิ้นว่า ถ้าจะไปกับหนูก็บ่ต้องมา ก็บ่ต้องมามองหน้ากัน
ค่ะ
แล้วที่นี่ หนูก็แล่นไปห้องพักครูผู้เดียวค่ะ
ค่ะ
แล่นไปห้องพักครูผู้เดียวในห้องครูมีครูประมาณ6คนค่ะ ในห้องครูมีประมาณ6คน แล้วทีนี้หนูก็ล็อกห้องพักครูไว้เพื่อที่จะบ่ให้งูเข้าไป
อืม
แล้วที่นี่ มีเด็กน้อยม.2ค่ะ เห็นงูอยู่ห้องหน้าห้องพักครูแล้วก็ถือไม้มาเหมือนจะตีงูค่ะ แล้วก็ตีงูจนตายค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วในมือเด็กน้อยม.2ค่ะ ก็มีเลือดเต็มมือเลย
ค่ะ
ตอนนั้นหนูใส่เป็นกระโปรงยีนค่ะ
ค่ะ
ใส่เป็นกระโปรงยีนแล้วก็เด็กน้อยม.2ก็จะเอาเลือดงูอะค่ะ มาป้ายกระโปรงหนู แล้วหนูก็บอกว่าห่วย
ค่ะ อืม ป้ายถูกบ่ เลือดน่ะถูกน้องแพทบ่
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถูกกระโปรงแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อืม ค่ะ ฝันซ้ำนี่บ่คะน้องแพท
แม่นค่ะ
ค่ะ น้องแพทนี่อายุจักปีนอ
16อย่าง17ค่ะ
16 ปีย่าง17เนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมบาดนี้พ่อน้องแพทนี่อายุจักปีจำได้บ่
34ค่ะ
34 ปีเนาะพ่อน้องแพทอายุ 34 ปี แล้วก็น้องแพทอายุ 16 ปีย่าง17 ปีค่ะ ตัวเลขบ่ต้องเอาไสไกลค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อายุของน้องแพทล้วนๆเนาะค่ะกับ
ค่ะ
อายุของคุณพ่อเนาะค่ะเพราะว่างูไล่เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็มีคนนี่เอาเลือดงูนี่ไปป้ายกระโปรงของน้องแพทค่ะตัวเลขก็อยู่หมองนี้ละค่ะ
ครับ
อยู่กับตัวน้องแพทเองเนาะค่ะ แนวทางในงวดนี้ค่ะน้องแพทให้เลขตัวใดเนาะ
บ่รู้คือกันค่ะ
บ่ฮู้คือกันค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมมาตีเอาเนาะ
น้องแพท ค่ะน้องแพทเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าแอดสิจับให้เนาะค่ะ ก็คือ 16 กับ 17เนาะค่ะแล้วก็ คุณพ่ออายุ43ปีบ่คะ
34ค่ะ
34
34เนาะ
ค่ะ
อายุของคุณพ่อนำค่ะ34ปีค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะน้องแพทมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ครับ
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วเนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีเพิ่มก็สามารถตีเพิ่มได้เนาะค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันว่าตัวเลขในความฝันของน้องแพทนี่ควรสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
บ่าวสมปูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
รายละเอียดในความฝันของน้องแพทกะ เห็นงูเนาะน้องแพทเนาะ
แม่นค่ะ
เห็นงูแต่ที่สำคัญคืองูนี่ไล่น้องแพท
ค่ะ
ก็จับเป็นอายุของน้องแพทเนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่าเพิ่มเติมจากในความฝันกับคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนอาจจะตีเลขบ่คือกันเนาะ น้องแพทกะจับอายุเนาะสาวหนิงเนาะเอาอายุกับอายุพอครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณน้องแพทได้หลายค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องแพทค่ะในงวดวันที่16สิงหาคม2567นี่ค่ะน้องแพทนี่เพิ่นฝันเป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นงูใหญ่เนาะค่ะเป็นงูเหลือมเพิ่นว่าแลนไล่ตัวน้องแพทกับพ่อเพิ่นเนาะค่ะไล่แค่2คนนี่เพิ่นว่าน้องแพทนี่ก็ได้แล่นเพิ่นว่าในความฝันแลนหนีตายเนาะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องแพทครับ
น้องแพทก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเป็นเลขอายุเนาะค่ะอายุของน้องแพท16ปีอย่าง17ปีค่ะแล้วก็อายุของพ่อเพิ่นนี่34ปีเนาะค่ะเป็นแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะในงวดนี้ค่ะน้องแพทนี่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อค่ะท่านผู้ชมเทื่อแรกเนาะค่ะเทื่อแรกหรือว่าคลิปแรกของเพิ่น เพิ่นฝัน เห็นอาเนาะค่ะผีอาค่ะฮ้องไห้ในงานศพแม่เนาะค่ะในความฝันนี่ผีอานี่ เพิ่นได้ฮ้องไห้เนาะค่ะ งานศพแม่เพิ่นเสียใจฮ้องไห้ยังทำใจบ่ได้เนาะค่ะในความฝันนี่ฮ้องไห้กอดกันกับน้องแพทเนาะค่ะน้องแพทก็ไห้คือกันเพิ่นว่าต่างคนต่างไห้กอดกันเพิ่นว่าค่ะ น้องแพทก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะในคลิปแรกนี่เพิ่นให้มา31เนาะค่ะเป็นอายุของอาตอนเสียชีวิตเนาะค่ะอายุ31ปีค่ะแล้วก็59นี่เป็นอายุของแม่ตอนเสียชีวิตเนาะค่ะอายุ59ปีค่ะแล้วก็16อย่างยิ่ง17นี่เป็นอายุของน้องแพทค่ะน้องแพทอายุ16ปีอย่าง17ปีค่ะแล้วก็840นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องแพทค่ะในงวดวันที่16สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องแพทสุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ